สมัย เจ้าบอกเจ้าเข้าบ่เถิง รสนิยมต่างกันเหลือเกิน บ่คู่ควรเด้อย่างข้างแก้วตา มันบ่เทดดุงเทดีดอกว่า ที่ลืมภาพลักษณ์เจ้าลงมา เฮ้ย พอได้อยู่เนาะ พอได้อยู่ไหม บ่เถิง เฮ้ย ไม่ธรรมดา ช่วยบอกแพรรี่ด้วยครับ โอเคครับ ได้ครับ เพราะมากจ้า เฮ้ย มันบ่เทดงเทดีดอกว่า
พี่วิทยงว่าวันนี้ขายทุเรียนดีมาก
ใช่ สุดยอด
เลิศ
มันบ่เทดงเทดี รสนิยมต่างกันเหลือเกิน พี่แพรรี่ขายทุเรียนดีไหมครับวันนี้ทุกคน น้องม่อนปลื้มแน่ๆ เทสบอดี วันนั้นเขามาเม้นอยู่ครับ ในตอตอ หมดแล้วดีมาก หรือว่าฟอร์ดไม่อยู่ทุกคน เป็นเพราะฟอร์ดไม่อยู่หรือเปล่าเลยขายดี ขอบคุณครับพี่มันนี่ช็อป เป็นเพราะฟอร์ดไม่อยู่หรือเปล่า <laughs> เลยขายดี ฮะ จริงไหมอะ ใช่ไหม เป็นเพราะฟอร์ดไม่อยู่หรือเปล่า ใช่ไหม หรือว่ายังไง เออ อ๋อ เสื้อเขียวคนดูเยอะ
ตอแหลรอ
ไม่เกี่ยว อันนี้ทางหืนเหรอ
ไม่ กิน น้ำแข็งเฉย
ทุกคนอะ 5 ทุ่มผมลง ถามอะไรถามได้เลย ตอนนี้เลย หมดตั้งแต่ 4 ทุ่ม ขายดี สงสัยไม่ต้องไปช่วยแล้วมั้ง ไม่น่าใช่ คนกระจอก เอาไม่ใช่ กอดบ่ได้ ทั้งที่ในใจ มันถึงว่าหมดเวลา คนกระจอกคือจังอ้าย บ่มีรถหรูให้เธอได้ขี่ บ่มีทองให้ใส่ บ่มีสินสอดมัดใจ บ่มีชุดแต่งงาน บ่มีฮอดแหวนสิไปสวมก้อย ยิ้มหวานมากเลยลูก พรุ่งนี้ผมจะไปภูอานม้าใช่ไหม
เออผาอานม้า
ผาอานม้าเหรอ ใช่ไหมครับ ผมว่าจะไปผาอานม้าครับ
มันคล้าย เออมันคล้ายแบบ ผาแบบ
feel แบบภูกระดึงอ่ะ
วิววิวเออ
ใช่ทุกคนใช่ไหมครับผาอานม้าฟอร์ดมีช่องต่อกี่ช่องตอนนี้มีอยู่3โอ้ย4ครับตอนนี้มีอยู่4ตอนนี้มี TikTok อยู่4นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายช่องแรกก็คือฟอร์ดเอ้ยปกรณ์999ช่องนั้นจะลงคลิปได้อย่างเดียวครับแต่ว่าจะไลฟ์สดไม่ได้ช่องที่2คือฟอร์ดซอย2นี่แหละครับช่องที่3คือปกรณ์56อันที่4อ่ะผมจำชื่อไม่ได้เสื้อสีเหลือง ไปตามหาดูครับผมลืมเหมือนกันผมอ่ะจะทำไว้เพราะว่าเวลาแบบไลฟ์สดไม่ได้ผมก็จะมาทั้ง3ช่องเลย
ภูอานม้า
ภูอานม้าเห็นปะล่ะ ภูอานม้า น้องฟอร์มาเที่ยวเหนือหรือครับใช่ครับผมมาพรุ่งนี้ผมก็กลับแล้วครับ แต่ว่าทุกคนอันนี้ผมพูดจริงๆนะคนเหนือน่ารักมากฟอร์ดซอ
เออจะชอบภาษาเหนือมาก
คนเหนือเขาแบบ
อู้เหนือ
เขาแบบดีมากเลยนะเขานิสัยดีมากเลยนะ คือแบบฟอร์ดไป คือแบบไป จองตั๋วรถอะไรเงี้ยเขาก็แบบมาแบบ แนะนำดีมากคือผมจองผิดใช่ไหมเขาก็แบบมาเอ้ยตรงนี้ตรงนี้นะอะไรเงี้ย โอ้โหดีมาก บอกมาแอลเจียงไฮ้กะครับอ่านเจียงไฮ้อ่ะผมจีไปแอลอ่านปลายปีครับ แล้วก็ น่านคือผมพูดไว้กับพี่แพรรี่แล้วว่า ผมจิไปอัน นำกันไปน่านแม่นบ่ครับ ก็เลยอัน มาแอล พะเยาแทน ไปแพร่อำเภออะไรคะน้อง นารีรัตน์ครับผมโรงเรียนนารีรัตน์ อยู่จังหวัดอะไรคะตอนนี้ผมอยู่พะเยาครับ
อยู่อำเภอปงครับ
อำเภอป่งครับ มาแอวพะเยา ขอบคุณเจ้าที่ชื่นชมคนเหนืออีหลีครับคนเหนือตาฮักขนาด อันไป ผมไปเดิน ผมไปเดินอยู่ที่กาดกองเก่าคือ
กาดกองเก่า
ทุกคนน่ารักมากจริงๆ ผมไม่เคยแบบ มีเป็นแบบเนี้ยไม่เคยแบบมีคนต้อนรับดีขนาดนี้ อีหลีครับ อ่าน มา ลำปูนเอ้ยไม่บ่แมน มาอ่านพะเยา ก็แบบคนเหนือคือเขาแบบ เอ็นดูเฮาอีหลีแหมแบบ ไม่ร้อง <laughs> ไม่ร้อง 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 ใช่ คือขนาดผมไปเช่ารถหรือว่าไปซื้อตั๋วอะไรเงี้ย คือเขาแนะนำดีมาก จริงๆ ดีมากจริงๆ ขนาดขึ้นมาข้างบนอ่ะเขายังแบบอู้ดีกับเฮาแหม ดีครับ อีสานผสมเหนือ ทะเลาะกับพี่แพรรี่เหรอคะไม่เลยครับ ไม่เลย พี่แพรรี่เขาไม่ค่อยว่างครับ ช่วงนี้ต้องทุกคนต้อง เข้าใจนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบทุเรียน คืออะทุกคนฟังนะว่าทุเรียนมันมีแค่3 เดือนหลักๆ แล้วหลังจากนั้นอะทุเรียนจันทร์มันก็จะหมดแล้วใช่ไหมครับ พี่แพรรี่แกไม่ค่อยมีเวลาเลยช่วงเนี้ยฟอร์ดไปอยู่กับแกอะก็คือแบบไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยนะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลย คือแกขายทุเรียนอะเออนานๆแกนอกจากแกจะมีงานแล้วแบบไปโหนกระแสไปอะไรเงี้ย ใช่ อู้เหนือตลกมาก <laughs> ออกอีสานด้วยครับ แต่น่ารักครับ ขอบคุณเจ้าที่ชื่นชมคนเหนืออีหลีครับตาฮักขนาดครับ สำเนียงเหนือพอได้นะ ผมต้องอู้ให้เก่งกว่านี้ครับ ต้องอู้ช้าๆแต่ว่าคนแปะเขาอู้เร็ว คนแปะเขาอู้เร็ว แต่ถ้าคนเจียงไฮ้เขาอู้ คนเจียงไม้เขาจะอู้ช้า มาแอ่วกวานปะเยาด้วยตวยเน้อเจ้า ผมน่าจะจิไปบ่ทันครับเว้ยน่าจะไปไม่ทันครับ กลับบุรีรัมย์แล้วไม่ครับ ยังไม่กลับครับ ตอนนี้ผมอยู่ปะเยา <laughs> ผมอยู่ปะเยาครับพะเยาครับ แม่นครับ อันเยอันเยอันเยยขเมละอันเยยขเมอันเยยอันเยยอันเยยอุ้ยขอบคุณครับพี่นิว เด็กเด็กเด็ก กลับหาพี่แพรรี่วันไหนคะอุ้ยทุกคน อันนี้ผมจะเล่าจริงๆเลยนะ ทุกคนอย่าดราม่านะ ทุกคนอย่าดราม่าเรื่องพี่แพรรี่นะ อันนี้คือเรื่องจริงเลย อย่าดราม่า ถ้าผมเล่าให้ฟังห้ามดราม่านะ เข้าใจไหม โอเคไหม ถ้าผมเล่าให้ฟังอ่ะห้ามดราม่านะ สวัสดีครับแม่อ้อย อู้คาเม โอเค ห้ามดราม่าจริง ๆ อันนี้คือเรื่องจริงกับพี่แพรรี่นี่แหละ ทุกคนถามใช่ไหมว่า ทุกคนถามว่าผมไม่กลับไปจันทร์เหรอ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือผมมีปัญหาอย่างหนึ่ง คลานิดหนึ่งได้ไหมดานิดหนึ่งไม่ได้ครับห้ามดราม่าคือ ทุกคนครับอันนี้คือเรื่องจริงนะไม่อยากพูดเลยอ่ะ โอ้ย เตรียมแคปกันเลยนะไม่อันนี้จริงๆพี่คือแบบ ที่คิดอยู่ว่าจะไปจันทร์ดีไหมเพราะว่า มันมีปัญหานิดหน่อยอ่ะ ไม่แกล้งจริงๆ อาดูน่าฟอร์ดด้วยฟอร์ดไม่แกล้งพูดจริง เฮ้อ มัน ถ้าพูดไปอ่ะมันเดี๋ยวดราม่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยากดราม่าแล้วอ่ะ นั่นแหละ นั่นแหละทุกคนไม่อยากดราม่าแล้วอ่ะ ผมไม่อยากมีดราม่าแล้วถ้าเล่าให้ฟังสัญญาก่อนนะทุกคนต้องสัญญาก่อนว่าจะไม่ดราม่าโอเคไหม โอเคดีลนะ ห้ามนู่นนี่นั่นห้ามแบบอะไรอย่างนี้เลยนะโอเคไหม เนี่ยไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็แคปไปลงอีก ไม่เล่าค่ะไม่เล่าค่ะอย่าตัด โอเคเนี่ยมันมีคนแคปแน่นอนพอดว่า ดูดิ น้องบีเนาะ
ใช่
ถ้าเล่าอ่ะมีคนแคปแน่นอน
จริง แปลกมาก
แต่ห้ามดราม่านะ ห้ามดราม่า ถ้าสมมุติว่าผมเห็น ช่องไหนทำดราม่านะ เจอเลยเจอกันเลย เออ ไม่อันนี้คือจะเล่าให้ฟังคือ ทุกคนเข้าใจมาว่าที่ผมอ่ะคิดหนักว่า